I meet someone.
Fox two. Splash one Bandit.
จรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ หรือ Air to Air Missiles เป็นอาวุธที่จำเป็นมากๆสำหรับเครื่องบินในแรงสูง ในการใช้งานต่อสู้เครื่องบินด้วยกันเอง โดยในคลิปนี้ผมจะมาสอนทั้งการแยกประเภทจรวด การดูสเปค หลักการทำงานของจรวดในแต่ละประเภท และการใช้งานจรวดกัน โดยในระหว่างที่ผมอธิบายนี้ก็อาจจะมีปุ่มขึ้นมาด้วยนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย เริ่มกันจากที่วิธีการดูสเปคจรวดกันก่อน โดยให้คุณมาที่ Secondary Weapon และมาที่หมวดหมู่ Air to Air แล้วเอาเมาส์มาชี้ที่ไอคอนรูปจรวดของคุณ แล้วคุณก็จะเห็นหน้าการ์ดแบบนี้ขึ้นมา โดยผมจะไล่เรียงไปทีละแถวเลย วงเล็บไว้นะครับว่าสเปคจรวดในแต่ละแถวนั้นจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับจรวดในแต่ละรุ่นด้วยว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเค Mass คือน้ำหนักของลูกจรวด Guidance หมายถึงลูกจรวดนั้นๆสามารถนำวิถีเข้าหาเป้าหมายด้วยอะไร เช่นนำวิถีด้วย ไอ อาร์ หรือความร้อน หรือนำวิถีด้วยเรดาร์ เป็นต้น Aspect หมายถึงจรวดลูกนั้นๆสามารถนำวิถีเข้าหาเป้าหมายจากทิศทางไหนได้บ้าง เช่น Rear Aspect ด้านท้าย และ All Aspect ทุกด้าน Band คำนี้จะมีแค่ในจรวดเรดาร์เท่านั้น Band หมายถึงคลื่นสัญญาณที่จะใช้ในจรวดเรดาร์ในการนำวิถี Shoot Down คำนี้มีแค่ในจรวดเรดาร์เท่านั้น โดยหมายถึงจรวดมีความสามารถในการยิงเป้าหมายที่บินต่ำได้ไหม อันนี้มันค่อนข้างที่จะพูดยากอยู่ เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนต่อไปแทนนะครับ IRCCM หมายถึงจรวด ไอ อาร์ มีระบบคัดกรองสัญญาณ flare Lock Range หมายถึงระยะล็อกไกลสูงสุด Launch Range หมายถึงระยะยิงไกลสูงสุด Maximum Speed หมายถึงความเร็วสูงสุดที่จรวดทำได้ในช่วง Rocket Motor Boost ตัวเอง และจรวดบางรุ่นก็อาจจะทำความเร็วได้สูงสุดได้ไวกว่าบางรุ่นด้วย Maximum Overload หมายถึงจรวดสามารถเลี้ยวได้ดีแค่ไหนในช่วงความเร็วที่กำลังดี ตัว G ย่อมาจาก G-force หรือว่าคือแรง G ยิ่งตัวเลขแรง G สูงขึ้นเท่าไหร่ จรวดก็จะยิ่งเลี้ยวดีมากขึ้นเท่านั้น Missile Guidance Time หมายถึงจรวดนำวิถีลูกนั้นๆสามารถนำวิถีได้นานแค่ไหน เช่น หากจรวดนำวิถีได้ครบ ยี่สิบ วินาที จรวดจะทำการระเบิดตัวเองทันที ส่วน สาม แถวที่เหลือก็คือแรงระเบิดของลูกจรวด ยิ่งเยอะเท่าไหร่แรงระเบิดก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนั่นเอง ต่อมาคือประเภทการนำวิถีของจรวด ในเกมตอนนี้เราแบ่งได้ออกเป็น สี่ ประเภทเลยคือ ไอ อาร์ Guide คือการนำวิถีด้วยความร้อน Radar Guide คือการนำวิถีด้วยเรดาร์ Manual Guide หรือ เอ็ม ซี แอล โอ เอส เป็นการนำวิถีด้วยการควบคุมจากนักบินโดยตรง และ Semi Automatic Guide หรือ เอส เอ ซี แอล โอ เอส คือการนำวิถีด้วย Beam Riding เอาง่ายๆจรวดจะนำวิถีไปตามที่หัวเครื่องบินบินไปนั่นแหละ โดยประเภททั้ง สี่ นี้ผมจะขอตัดให้เหลือแค่ สอง ประเภทเลยคือ ไอ อาร์ Guide และ Radar Guide ส่วนอีก สอง ตัวที่เหลือมันค่อนข้างที่จะ rare มากๆ และไม่ค่อยได้พบเจอกันมากเท่าไหร่ ผมเลยขอตัด สอง ตัวนี้ออกไปก่อนเลยดีกว่า โดยเราจะโฟกัสแค่ สอง ตัวนี้หลักๆก็พอแล้ว เริ่มกันจากการนำวิถีที่ประเภทแรกก่อนเลยนั่นคือ ไอ อาร์ Guide หรือก็คือ Heat Seeker คือการนำวิถีด้วยความร้อนจากแหล่งความร้อนนั้นๆ หากหัว Seeker สามารถจับความร้อนได้ถึงแม้จะอยู่ในขอบมุมของ เอฟ โอ วี ก็ตาม จรวดก็ยังจะสามารถล็อกความร้อนได้และจะทำการล็อกทันที โดยความร้อนจากเป้าหมายส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากท่อท้ายเครื่องบินซึ่งเป็นจุดที่มีความร้อนมากที่สุดของเครื่องบิน แต่ ไอ อาร์ Seeker ก็ยังมีข้อเสียอยู่คือ ด้วยความที่มันล็อกด้วยความร้อนนี่แหละทำให้หากมีความร้อนอะไรเข้าไปแทรกใน Seeker ในขณะที่กำลังล็อกอยู่หรือยิงออกไปแล้ว เช่น flare พระอาทิตย์ จรวดที่ยิงออกมาจากเป้าหมาย หรือแม้แต่ความร้อนจากเครื่องบินเพื่อนด้วยกันเอง หากเพื่อนบินตัดหน้าจรวดเรา จรวดจะทำการเปลี่ยนเป้าหมายทันที อีกข้อเสียหนึ่งของ ไอ อาร์ Seeker เลยนั่นก็คือ จรวด ไอ อาร์ Seeker ส่วนใหญ่จะมีระยะทำการที่สั้น โดยจรวด ไอ อาร์ ส่วนใหญ่แล้วจะนิยมใช้ในระยะใกล้ลงมา แต่ ไอ อาร์ ก็ยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ จรวดสามารถยิงและลืมได้ นั่นหมายความว่าคุณสามารถยิงจรวดไปแล้ว โดยที่ไม่ต้องกลับมาดูที่จรวดใหม่เลยก็ได้ ปล่อยให้จรวดทำหน้าที่ไปก็พอ โดยวิธีการยิงจรวด ไอ อาร์ เลยนั่นก็คือ กดปุ่ม Weapon Lock Air to Air แล้วคุณก็จะเห็นวงสีเขียวแบบนี้ขึ้นมา ให้เอาวงสีเขียวตรงนี้ครับ หันไปหาท้ายเครื่องบินของศัตรู และมันก็จะขึ้นวงแดงแบบนี้ขึ้นมา ถ้าหากขึ้นวงแดงแบบนี้นั่นแปลว่าจรวดพร้อมยิงแล้ว และถ้าหากคุณต้องการที่จะยิง ให้กด Fire Air to Air Missiles เพื่อทำการยิงจรวดออกไป และจรวดก็จะทำการพุ่งไปหาเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ หรือถ้าหากคุณอยากจะ re-lock ใหม่ให้กด Weapon Lock อีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็นการหยุดล็อกนั่นเอง ไอ อาร์ Seeker จะมี Guidance แยกออกเป็น สอง แบบเลยนั่นก็คือแบบ Cage และ Uncaged Cage เมื่อเปิด Seeker ขึ้นมาจะมีวงสีเขียวหนึ่งวงแบบนี้ โดย Seeker แบบ Cage จะต้องล็อกจากด้านท้ายเครื่องตรงๆ เท่านั้นก่อนที่จะทำการยิง ส่วนแบบ Uncaged เมื่อเปิด Seeker ขึ้นมาจะมีวงสีเขียวอยู่ สอง วง ตรงวงด้านในคือหัว Seeker ใช้ล็อก ส่วนวงด้านนอกคือ Gimbal Limit หากคุณล็อกเป้าหมายแล้ว ไม่ว่าเป้าหมายจะบินไปทางไหน ขอแค่ให้อยู่ในวง gimbal นี้ หรือหลุดออกขอบมาได้นิดหนึ่งก็ได้ Seeker ก็จะสามารถล็อกและยิงได้โดยที่ไม่มีข้อจำกัดแบบ Caged Seeker และนอกจากนี้หากคุณล็อกเป้าหมายแล้ว คุณยังสามารถเลี้ยวเครื่องบินขึ้นและยิงจรวดออกไปได้ โดยการยิงแบบนี้จะช่วยเพิ่มระยะยิงจรวดโดยที่ไม่ต้องให้จรวดเลี้ยวด้วยตัวเอง ช่วย save energy ของจรวดได้ครึ่งหนึ่งเลย อันนี้ไม่ได้มีแค่จรวด ไอ อาร์ เท่านั้นที่ทำได้ จรวดแบบอื่นๆก็ทำได้เช่นกัน ขอแค่ให้จรวดลูกนั้นมี Guidance แบบ Uncaged ต่อมาคือ Aspect จะแยกได้ออกเป็น สอง แบบเลยคือ Rear Aspect และ All Aspect Rear Aspect หมายถึงจรวดจะสามารถล็อกได้จากด้านท้ายเท่านั้น ส่วนมากแล้วจะพบได้ในจรวดยุคแรกๆ เช่น เอ เอ็ม ไนน์ เจ หรือบางที Rear Aspect ก็อาจจะ combo คู่กับ Caged Seeker ด้วยอย่าง เอ เอ็ม ไนน์ ดี ส่วนอีกแบบคือ All Aspect หมายถึงจรวดสามารถล็อกเป้าหมายได้ทุกทิศทาง ไม่ว่าเป้าหมายจะหันไปทางไหนก็ตาม ส่วนมากแล้วจรวดแบบ All Aspect จะเป็นแบบ Uncaged กันหมดแล้ว โดยจรวด All Aspect แบบนี้จะพบได้ในจรวดยุคใหม่ๆ เช่น เอ เอ็ม ไนน์ แอล นั่นเอง และเมื่อเราเอาหมวดหมู่ Guidance กับ Aspect มารวมกัน เราจะแยกประเภท ไอ อาร์ Seeker ได้ออกเป็น สาม แบบเลยก็คือ หนึ่ง Cage บวก Rear Aspect สอง Uncaged บวก Rear Aspect และ สาม Uncaged บวก All Aspect ตามนี้เลยครับ อันที่ สาม จะดีที่สุด อันที่ สอง ก็กลางๆลงมา ส่วนอันที่ หนึ่ง ผมบอกได้อย่างเดียวเลยคือ ดีกว่าไม่มีอะไรให้ใช้ ต่อมาเราจะมาดูจรวด Uncaged บวก All Aspect กัน หรือก็คือจรวด ไอ อาร์ ยุคใหม่นั่นเอง โดยจรวดแบบนี้จะมีฟังก์ชันใหม่ให้เพิ่มเข้ามาด้วย โดยฟังก์ชันที่ผมหมายถึงเลยนั่นก็คือ IRCCM หรือก็คือ Infrared Counter Countermeasure มันคือระบบที่จะช่วยคัดกรองสัญญาณ flare ที่ปล่อยออกมา โดย IRCCM จะแบ่งออกได้เป็น สอง ประเภทเลยนั่นก็คือแบบ Gate Width IRCCM และ Shuttering IRCCM เริ่มกันจากที่ Gate Width โดย IRCCM แบบนี้จะพบได้ในจรวดรัสเซียท็อป เช่น อาร์ เจ็ดสิบสาม อาร์ ยี่สิบเจ็ด ที และจรวดจีนท็อปอย่าง พี แอล ห้า อี สอง และ พี แอล แปด บี และจรวดจากฝรั่งเศสอย่าง Magic สอง โดยหลักการทำงานของ Gate Width IRCCM มันจะเป็น seeker ที่ย่อวง seeker ลงให้เล็กลง เพื่อช่วยให้จรวดโฟกัสกับเครื่องบินได้มากขึ้น และ Ignore Chaff ได้ดีขึ้นด้วย ยิ่งจรวดยิงในระยะใกล้ขึ้นมากเท่าไหร่ จรวดก็จะยิ่งล็อกเครื่องบินได้เหนียวขึ้นเท่านั้น แต่แลกกับข้อเสียเลยนั่นก็คือ จรวดแบบนี้จะมีระยะยิงที่สั้นลง คือจริงๆมันก็ยิงได้ไกลนั่นแหละ แต่โอกาสที่จะถูกเป้าหมายนั้นมีน้อยกว่าตอนที่ยิงในระยะใกล้กว่า ต่อมาคือ IRCCM แบบ Shuttering โดย IRCCM แบบนี้จะพบได้ในจรวด เอ เอ็ม ไนน์ เอ็ม เอ เอ็ม ไนน์ แอล ไอ และ เอ เอ็ม สาม โดยหลักการทำงานของ IRCCM แบบนี้เลยคือ เมื่อ seeker จับสัญญาณ flare ได้ seeker จะทำการปิดตัวเองลงใน เอฟ โอ วี และในขณะเดียวกันจรวดก็จะทำการเปิด IOG และติดตามเป้าหมายที่ล็อกไว้ไปเรื่อยๆ และหาก seeker ตรวจแล้วว่าไม่มี flare seeker ก็จะทำการเปิดตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง และติดตามเป้าหมายต่อไป เปิดปิดเปิดปิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงตัวเป้าหมาย หรือไม่ก็ Energy หมดลงไปก่อน จรวดแบบนี้จะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อเป้าหมายบิน Head On เข้ามา หรือเป้าหมายที่กดปล่อย flare แบบน้อยๆ แต่จรวดแบบนี้จะใช้ได้ไม่ค่อยดีมากกับเป้าหมายที่บินหลบและปิด Afterburn และปล่อย flare ถ้าเป็นแบบนี้จรวดจะหลุด แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นจรวดอีกประเภทหนึ่งที่ดีมากๆเลย ถ้าใช้ให้ถูกจังหวะนะนะ ต่อมาคือประเภทที่สอง Radar Guide ก่อนที่จะมาในส่วนตรงนี้ถ้าใครยังไม่รู้วิธีการใช้เรดาร์หรือยังไม่รู้ว่าเรดาร์มันทำงานยังไง ผมแนะนำให้ไปดูคลิปที่แล้วที่ผมทำก่อน แล้วค่อยมาดูในส่วนตรงนี้ต่อ ถ้าใครที่จะดูต่อผมถือว่าคุณรู้เรื่องเรดาร์มาในระดับหนึ่งแล้วนะ โอเค มาต่อ Radar Guide จะแบ่งการนำวิถีออกได้เป็น สอง แบบเลยนั่นก็คือ Semi Active Radar Homing หรือ SARH และ Active Radar Homing หรือ ARH โดยผมขอเริ่มจาก SARH ก่อน ต่างจากจรวด IR เลย จรวดประเภทนี้จะใช้เรดาร์ล็อกเป้าหมายก่อนถึงจะสามารถเปิด seeker ยิงออกไปได้ โดยจรวดแบบ SARH นี้จะมี seeker แบบ Passive Radar โดย seeker แบบนี้จะต้องพึ่งพาเรดาร์จากเครื่องผู้ยิงเท่านั้น โดยให้เครื่องนั้นล็อกเป้าหมายอยู่ตลอดเวลาจนกว่าจรวดจะบินไปถึงเป้าหมาย หากเรดาร์เครื่องหยุดล็อกหรือหลุดล็อกจากเป้าหมาย จรวดจะหาเป้าหมายต่อไปไม่ได้นั่นเอง วิธีการยิงจรวด SARH คือ ให้คุณใช้เรดาร์ล็อกเป้าหมายก่อน และจากนั้นให้เปิด seeker ใช้ปุ่มเดียวกันกับการยิงจรวด IR เลย คุณจะสังเกตเห็นวงแบบนี้ตรงวงที่ สอง นั่นหมายถึงจรวดจะล็อกเป้าหมายได้ดีแค่ไหน ผมแนะนำว่าให้วงแบบนี้ขึ้นเต็มๆไปเลยจะดีที่สุด เพราะมันมีผลกับจรวดด้วย จากนั้นคุณก็ยิงออกไปได้เลย และ seeker แบบ SARH นี้ยังแบ่งออกได้อีกเป็น สอง ประเภทเลยนั่นก็คือแบบ Passive Seeker และ CW Seeker โดยวิธีการดูว่าจรวดตัวไหนเป็นแบบ Passive หรือ CW ให้ดูที่ตรงนี้ ถ้าหากมีคำว่า Shoot Down Front Aspect นั่นหมายถึง CW Seeker แต่ถ้าไม่มีนั่นคือ Pulse Seeker โดย Pulse Seeker จะรับคลื่นสัญญาณจากเรดาร์เครื่องผู้ยิงที่ส่งมาจากเป้าหมาย เมื่อจรวดได้รับสัญญาณแล้วจรวดจะเอาตำแหน่งข้อมูลที่ได้มาคำนวณระยะห่างของเป้าหมาย และใช้มันนำทาง แต่จรวดแบบ Passive Seeker ส่วนมากแล้วจะห่วยแตกมากๆ นั่นคือจรวดแบบนี้จะโดนล่อด้วย chaff ได้ง่ายมาก จรวดยังไม่สามารถใช้ยิงเครื่องบินที่บินต่ำได้ จากปัญหาคลื่นสะท้อนภาคพื้นดิน และจรวดจะต้องขึ้นวงสีแดงก่อนด้วยถึงจะสามารถยิงออกไปได้ ซึ่งในหลายครั้งนั้นมันใช้เวลานานมากกว่าจะขึ้นวงแดง โดยจรวดแบบ Passive Seeker นี้ส่วนมากแล้วจะพบได้ในเครื่องเรทที่ไม่สูงมากอย่างเช่น เอฟ สี่ ซี เอฟ แปด อี และ มิก ยี่สิบเอ็ด Bis ทำให้การใช้จรวดแบบนี้ให้ดีที่สุดเลยคือจะต้องยิงเป้าหมายที่บินสูง และเป้าหมายที่มี chaff น้อย หรือไม่ก็ไม่มี chaff เลย ต่อมาคือ CW Seeker หรือ Continuous Wave Seeker จะเป็นการส่งสัญญาณคลื่นไปหาเป้าหมายอย่างต่อเนื่องโดยไม่ขาดช่วง เลยทำให้จรวดแบบนี้สามารถค้นหาตำแหน่งของเป้าหมายและทิศทางของการบินได้โดยใช้ความเร็ว เป็นแหล่งข้อมูลหลัก และนี่ก็เป็นเหตุหลักๆเลยที่ว่าทำไมจรวดแบบ CW Seeker นี้ถึงได้ล็อกเหนียว แต่เรื่องความเหนียวนี่ก็ขึ้นอยู่กับเรดาร์ของเครื่องบินลำนั้นด้วยว่าดีแค่ไหน แต่ข้อเสียของจรวดแบบนี้ก็ยังคงสามารถหลบได้เหมือนกัน notching คล้ายๆกับการหลบเรดาร์ พี ดี เลย โดยจรวดประเภทแบบนี้เราจะพบได้ในเครื่องเรท สิบเอ็ดจุดสาม ขึ้นไป เช่น เจ เอ สามสิบเจ็ด ซี และ เอฟ สิบหก เอ เจ นั่นเอง และนอกจากนี้จรวดเรดาร์ในยุคใหม่ก็ยังจะมีฟังก์ชันใหม่เพิ่มเข้าไปด้วยเลยนั่นก็คือ IOG และ ดี แอล โดยจะพบได้ในจรวดเรดาร์ SARH ในยุคใหม่ๆ และ ARH โดยส่วนมาก IOG หรือ Inertial Onboard Guidance คือระบบที่จะช่วยค้นหาตำแหน่งเป้าหมายล่าสุด โดยถ้าเรดาร์เครื่องผู้ยิงหลุดล็อกเป้าหมาย IOG จะทำการคาดเดาทิศทางที่เป้าหมายกำลังบิน โดยใช้ข้อมูลตำแหน่งล่าสุดจากเรดาร์ผู้ยิง แต่ถ้าหากเป้าหมายบินเลี้ยวออกไปในเวลาเดียวกันกับที่ IOG กำลังทำงาน มันอาจจะช่วยอะไรไม่ได้มาก ดี แอล หรือ Data Link โดยส่วนมากแล้ว Data Link มักจะทำงานคู่กับ IOG โดยการส่งข้อมูลให้ลูกจรวดก่อนที่จะยิงออกไป และหลังจากนั้น Data Link ก็จะทำการส่งข้อมูลให้ลูกจรวดอยู่เรื่อยๆ ว่าเป้าหมายกำลังทำอะไรอยู่ นั่นทำให้จรวดจะมีความสามารถในการยิงแบบ Lock on after launch แปลเลยนั่นก็คือคุณสามารถยิงจรวดออกไปก่อน และค่อย re-lock เรดาร์ส่ง Data Link ออกไปให้จรวดได้ทำให้ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ อีกฝั่งกว่าจะแจ้งเตือนจรวดก็อยู่ใกล้เป้าหมายแล้วนั่นเอง และนี่จะทำให้เรามาในส่วนต่อไปของการนำวิถีเลยนั่นก็คือ ARH หรือ Active Radar Homing โดยจรวดแบบนี้จะใช้ Seeker แบบ ARH โดยมันจะทำการค้นหาเป้าหมายด้วยตัวเอง ทำให้จรวดแบบนี้จะได้ buff ขึ้นมาเป็นพิเศษ เช่น มีระยะยิงที่ดีขึ้น สามารถยิงได้รอบทิศทาง มี IOG บวก Data Link และเครื่องผู้ยิงยังไม่จำเป็นที่จะต้องล็อกเป้าหมายอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ได้ หรือเอาง่ายๆเลย
The missile knows where it is at all times. It knows this because it knows where it isn't.
โดยจรวด ARH แบบนี้จะต้องล็อกเรดาร์ก่อน วงเล็บ สามารถใช้ soft lock หรือ hard lock ก็ได้ ถึงจะสามารถทำการยิงได้เลย หลังจากที่จรวดยิงออกไปแล้ว จรวดจะทำการบินไปในทิศทางตำแหน่งของเป้าหมาย โดยในเฟสนี้จรวดจะยังอยู่ในโหมดของ IOG และ Data Link และเมื่อเริ่มเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นเรื่อยๆ จรวดจะทำการเปิดเรดาร์ของตัวเองในการค้นหาและติดตามเป้าหมาย โดยในเฟสนี้จรวดจะอยู่ในโหมด ที อาร์ เค Mode ก่อนที่จรวดจะกระทบเป้าหมาย ในส่วนวิธีการยิงจรวด ARH นั้นก็จะเหมือนกับ SARH เลย แต่ไม่ต้องล็อกเรดาร์อยู่ตลอดเวลา แต่ก่อนที่จะไปกันต่อ ผมแนะนำให้ใช้ปุ่มเปลี่ยนอาวุธก่อน โดยปุ่มที่จะใช้เปลี่ยนอาวุธเลยนั่นก็คือ Switch Secondary Weapon ใช้เปิดการสลับอาวุธและใช้สลับอาวุธ ส่วนอีกปุ่มคือ Exit Select Weapon Mode จะเป็นการออกจากการสลับอาวุธ ผมแนะนำว่าให้เข้าค้างไว้เลยไม่ต้องไปออก เวลาเจอเป้าหมายจะได้สลับอาวุธใช้ได้เร็ว และหลังจากนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานจรวดกัน โดยเริ่มจากจรวดที่ ARH ก่อน การใช้จรวดแบบ ARH นี้จะมีอยู่ สอง แบบเลยนั่นก็คือ Beyond Visual Range หรือ BVR และ Within Visual Range หรือ WVR ผมขอเริ่มจาก BVR กันก่อนเลย โดยก่อนที่จะ BVR คุณจะต้องมาดูที่สเปคตัวเครื่องกันก่อน เพราะมันสำคัญมากๆ สาม สิ่งที่มันต้องมีเลยนั่นก็คือ หนึ่ง การทำความเร็วและการไต่ระดับ สอง ระยะการยิงของจรวด และ สาม เรดาร์เครื่อง เรดาร์เครื่องอาจจะรองลงมา แต่การทำความเร็วและการไต่ระดับนั้นสำคัญมากๆ ยิ่งไต่ความสูงและทำความเร็วได้มากขึ้นเท่าไหร่ จรวดก็จะยิ่งมีแรงส่งและระยะยิงที่มากขึ้นเท่านั้น โดยผมจะยกตัวอย่างให้เช่น เอฟ เอ สิบแปด ซี Raid กับ เอฟ สิบห้า อี จะมีจรวด AMRAAM ซี ไฟว์ ที่เหมือนกัน แต่ระยะยิงไกลสูงสุดนั้นต่างราวฟ้ากับเหว เอฟ สิบห้า อี นั้นสามารถไต่ความสูงได้ดีกว่า และทำความเร็วได้มากกว่า ในขณะที่ เอฟ เอ สิบแปด ซี Raid นั้นจะตรงข้ามกับ เอฟ สิบห้า อี ทุกอย่าง และอีกอย่างที่สำคัญมากเลยนั่นก็คือ จรวด ยิ่งจรวดมีระยะทำการที่ไกลมากขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่จะได้ปล่อยจรวดก่อนศัตรูก็จะมีสูงขึ้นเท่านั้น โดยวิธีการ BVR นั้น ในทุกๆครั้งที่คุณล็อกเรดาร์ขึ้นมาและเลือกอาวุธให้เป็น SARH คุณจะมองเห็นตรงนี้เลยครับ ตรงด้านขวาของจอเรดาร์ คุณจะสังเกตได้ว่ามันจะมีไอคอนอยู่ สอง อันตรงนี้ โดยบนนี้คือตำแหน่งระยะห่างของเป้าหมายที่เรากำลังล็อกอยู่ ส่วนตรงกรอบด้านล่างตรงนี้คือ no escape zone หมายถึงระยะยิงเรดาร์ที่คำนวณได้แล้วจรวดจะบินไปถึงเป้าหมายแน่ๆ วงเล็บมันแค่การันตีว่าจรวดจะบินไปถึงในระยะนั้นๆเท่านั้น ไม่ได้นับว่าจะโดนเป้าหมายหรือเปล่า โดยกรอบ no escape zone นี้จะเปลี่ยนไปตามเป้าหมายนั้นๆที่บินอยู่ ยิ่งกรอบนี้สูงขึ้นเท่าไหร่ระยะยิงก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ผมแนะนำว่าให้เลือกเป้าหมายที่มีกรอบ no escape zone สูงๆไว้ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกที่บินสูงและบินไวนั่นแหละ หลังจากที่เลือกเป้าหมายได้แล้วคุณก็ทำการยิงออกไปได้เลย โดยขณะที่ยิงออกไปแล้วผมแนะนำว่าให้บินยังไงก็ได้ให้อยู่ในระยะที่เรดาร์เครื่องกำลังลิงก์จรวดอยู่ ให้บินแบบนี้ให้ได้นานที่สุดก่อนที่ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ จะขึ้นแจ้งเตือน และหลังจากที่ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ขึ้นแจ้งเตือนแล้วให้บินหลบออกมาทันที ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม เพราะในตอนนี้จรวดของเป้าหมายที่กำลังยิงมา มันกำลังมาหาเรา และหลังจากจบช่วง บี วี อาร์ มาแล้ว เราก็จะมาเข้าสู่ช่วงที่สองกันเลยนั่นก็คือ ดับเบิลยู วี อาร์ โดยในช่วงนี้จะเป็นช่วงการยิงจรวดในระยะกลางถึงใกล้ลงมาประมาณ ยี่สิบห้า กิโล โดยผมจะแนะนำให้ยิงเป้าหมายที่บินไม่ติดพื้นมากก่อน แล้วค่อยจัดการพวกที่บินติดพื้นที่หลัง โดยจรวดที่นำวิถีด้วยเรดาร์นั้นจะสามารถยิงเป้าหมายที่บินต่ำได้ไม่เกิน สามสิบ เมตรลงมา เพราะกรอบช่องเรดาร์อยู่ใต้เครื่อง ไม่ได้อยู่ตรงกลางเครื่อง โดยเราจะเรียกสิ่งนี้ว่า multipath โดยวิธีการเคาน์เตอร์พวกที่บิน multipath โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้จรวด เอ อาร์ ในการจัดการกัน แต่อันนี้ผมขอนับแค่ เอ อาร์ เอช ก่อน โดยผมจะแนะนำให้ยิงจากบนหัวลงมาด้านล่างประมาณนี้ พอยิงออกไปแล้วจรวดจะตกลงมาตามกรอบสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านใต้เครื่องเป้าหมาย อันนี้จะมีโอกาสโดนสูงกว่า แต่มันก็ ห้าสิบห้าสิบ ด้วย อันนี้ก็ลองชั่งเอาดูแล้วกัน เพดานการบินก็มีผลกับระยะยิงจรวดด้วยเหมือนกัน เช่น ยิงจากที่สูงลงมาที่ต่ำจะมีระยะยิงที่มากกว่าการยิงจากที่ต่ำขึ้นมาที่สูงนั่นเอง ต่อมาคือ SARH ในส่วนการเร่งในช่วง ดับเบิลยู วี อาร์ ก็จะคล้ายๆกับ ARH เลย ส่วน บี วี อาร์ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่เพราะว่า SARH จะเสียเปรียบกว่า ARH เพราะต้องล็อกค้างไว้เนี่ยแหละ มีจรวด SARH ไม่กี่รุ่นเท่านั้นที่สามารถเล่นในช่วง บี วี อาร์ ได้ ส่วนในช่วง rate ต่ำลงมานี้จรวด SARH นี้มักจะเข้าในระยะ ดับเบิลยู วี อาร์ อยู่ดี เพราะงั้น SARH นั้นโดยจรวดส่วนใหญ่แล้วจะใช้ได้ดีในระยะ ยี่สิบถึงสิบห้า กิโลลงมา ให้เล่นในระยะนี้นี่แหละ ต่อมาคือการใช้จรวด ไอ อาร์ โดยจรวดแบบนี้จะเหมาะมากในระยะ ดับเบิลยู วี อาร์ เริ่มจากที่จรวดยิงได้แค่ด้านท้ายก่อนหรือ Rear Aspect การยิงจากที่สูงลงมาที่ต่ำผมแนะนำให้ยิงในระยะ สาม กิโลลงมา และเป้าหมายที่บินต่ำด้วยกันเองนะแนะนำที่ สอง กิโลลงมา ส่วนจรวดที่ยิงได้ทุกทิศทาง ถ้าเป็นเป้าหมายที่บินต่ำด้วยกันเองแนะนำที่ สาม กิโล และยิงจากที่สูงลงมาผมแนะนำที่ ห้าถึงหก กิโล โดยจรวด เอ อาร์ ส่วนใหญ่แล้วจะยิงจากที่สูงลงมาที่ต่ำจะดีมากๆ เพราะเป้าหมายส่วนใหญ่มักจะบินอยู่ที่เพดานบินต่ำ ทำให้ในหลาย ๆ ครั้งเป้าหมายก็อาจจะไม่ทันสังเกตเราที่บินอยู่สูงและยิงจรวดลงมา และจรวด ไอ อาร์ ทั้งหมดนั้นจะไม่ขึ้นเตือนใน อาร์ ดับเบิลยู อาร์ วิธีการยิงแบบนี้เลยจะใช้ได้ดีมาก ๆ ยิ่งถ้าจรวดมี IRCCM แบบ Shuttering จะมีความแม่นยำสูงมากหากยิงลงมาที่ต่ำ ผมแนะนำว่าจรวดที่มี IRCCM แบบนี้ให้ยิงในระยะประมาณ สิบ กิโลลงมา เทคนิคการใช้จรวด เอ อาร์ อีกแบบเลยนะก็คือการใช้เรดาร์หรือ ไอ อาร์ เอส ที ล็อกก่อนยิง การใช้แบบนี้จะคล้ายๆกับจรวดเรดาร์เลย แต่อันนี้มันจะเป็นการใช้ให้ seeker ไอ อาร์ หันไปล็อกเครื่องโดยอัตโนมัติ โน้ตไว้ตัวใหญ่ๆ การใช้เรดาร์ล็อกนั้นไม่ได้เพิ่มประสิทธิภาพของจรวด แค่เป็นการนำทางให้หัว seeker ล็อกไปหาเครื่องบินเท่านั้น โน้ตไว้อีกตัวเลยนะครับว่าจรวดในแต่ละรุ่นจะมีระยะยิงที่ไม่เท่ากัน อันนี้ก็แล้วแต่สเปคของจรวดในแต่ละรุ่นด้วย ที่ผมแนะนำมาทั้งหมดนี้คือแค่คร่าวๆเท่านั้น การเล่นจริงอาจจะยิงได้ใกล้หรือได้ไกลกว่านี้ก็ได้ ผมหมายถึงคุณจะดู YouTube ประกอบไปด้วยก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าให้ลองเล่นเอง เผื่อคุณอาจจะหาวิธีและจุดลงตัวในการยิงจรวดก็ได้ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับผม ถ้าผมพลาดอะไรไปก็มาเมนได้ที่ใต้คลิปเลยครับผม เดี๋ยวผมจะไปอ่านแน่นอน โอเค แค่นี้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันมากครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ